อยากกินไส้กรอกอีสานทำกินได้ง่ายๆด้วยตนเองค่ะ เตรียมหมูบดครึ่งกิโลกรัม เกลือสองช้อนชา รสดีสองช้อนชา ผงชูรสสองช้อนชา น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ กระเทียมจีนสับหยาบหนึ่งขีด รากผักชีสิบราก พริกไทยขาวหรือดำก็ได้นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน นวดไปสักสามนาที แล้วก็ตามด้วยข้าวเหนียวหนึ่งปั้นใหญ่ แล้วก็ข้าวสวยสองทัพพีค่ะ นวดจนส่วนผสมทุกอย่างเหนียวเข้ากันดี เป็นเวลาสิบห้านาทีค่ะ หากใครต้องการชิมรส นำไปจี่ในกระทะหรือเข้าไมโครเวฟให้สุกก่อนก็ได้นะคะ ขาดเหลืออะไรเติมในขั้นตอนนี้เลยค่ะ นี่เป็นไส้หมูหมักเกลือที่เราได้ทำการล้างไว้แล้วนะคะ ไส้หมูหมักเกลือนี้สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางออนไลน์นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ได้เยอะมากและก็ใช้ได้นานอยู่นะคะ วันนี้เราใช้กระบอกยัดไส้กรอกที่สั่งผ่านออนไลน์เช่นกันนะคะ หากใครไม่มีกระบอกก็ยัดกรวยได้เลยค่ะ โดยนำไส้หมูของเรามาใส่ที่ปลายกระบอกเลยนะคะ แล้วก็กดหมูบดที่เราผสมไว้แล้วอะค่ะ ลงไป แล้วก็จะค่อยๆดันไส้ขึ้นมา จะทำให้ลื่นและง่ายต่อการดึงไส้ขึ้นมาไว้ที่กระบอกได้ค่ะ รูดขึ้นมาให้สุดไส้นะคะ เหลือไว้ประมาณห้าเซนค่ะ ไว้มัดไส้ตรงปลายนั่นเองค่ะ กรอกส่วนผสมของเราเข้าไปในกระบอกเลยค่ะ แล้วก็จะค่อยๆทำการกดแล้วก็รูดไส้ลงมาเรื่อยๆนะคะ ยัดไม่ต้องแน่นนะคะ เผื่อพื้นที่ไว้มัดด้วยนะคะ เพราะเวลาที่เรามัดแต่ละข้อของไส้กรอกจะกินพื้นที่ไส้หมูนั่นเองค่ะ บีบไล่ๆลงมาค่ะ ไม่ต้องแน่นมากค่ะ เมื่อยัดเสร็จแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการมัดแล้วนะคะ นี้ใช้เชือกฟางมัดนะคะ เพราะไม่มีเชือกขาว ใช้เชือกฟางมัดก็ได้ค่ะ เวลาที่เราเอาไปย่างหรือทอดก็ต้องแกะเชือกหรือเชือกฟางอยู่ดีค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ดราม่ากันเนาะ มัดข้อเล็กข้อใหญ่ก็ได้ตามที่ใจต้องการเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำไปผึ่งลมให้แห้งค่ะ ตากในที่ร่มนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวน้อย ผึ่งลม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หากใครชอบเปรี้ยวมากก็สามารถผึ่งได้นานกว่านี้ได้นะคะ สำหรับตัวเราเองแล้วเราผึ่งแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ไส้กรอกที่อร่อยมากๆเลยค่ะ